หลังจากโพสต์คลิปชวนร่วมงานรำลึกครบรอบ สามสิบสอง ปีพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี และเพิ่มภาพเก่าของกังวานไพลูกเพชรค่ะ แล้วก็เพลินพรมแดนให้แฟนๆได้ดูไปเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พอเช้าวันรุ่งขึ้นปุ๊บเพจสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยก็เปลี่ยนไปค่ะ มีการโพสต์แปลกๆนะคะเป็นภาพชาวต่างชาติ พร้อมข้อความแบบ Google Translate นะคะไม่นานค่ะเหล่าผู้บริหารสมาคม ทั้งนายกทศพลหิมพานต์และก็รองนายกเด่นชัยสายสุพรรณก็เข้ามาเตือนเลยนะคะ ว่าเพจของสมาคมถูกแฮ็กไปแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะเพจก็ยังคงโพสต์อะไรแปลกๆต่อเนื่องนะคะ เปลี่ยนข้อความ intro เป็น I love ยู เอส เอ ส่วนภาพโปรไฟล์เนี่ยเปลี่ยนเป็นพญาอินทรีกับธงชาติสหรัฐค่ะ ตอนนี้อาทศพลก็กำลังขับรถไปแจ้งความที่ปอทนะคะเพราะแม้ยังไม่พบว่ามีการส่งข้อความไปหลอกลวงใครแต่ก็ทำให้เกิดความเสียหายกับสมาคมแล้วค่ะ
ในการดำเนินงานบ้าง ลง เพลงบ้างที่สมาคมเราได้ทำเพลงเนาะ และลงความเคลื่อนไหวของสมาคมครับจะบอกพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับนะของ เฟซสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ว่าตอนนี้เฟซสมาคมเราโดนแฮกนะครับ โดนแฮกไปเพราะฉะนั้นที่ลงมาเนี่ยที่มี เอามาลงมาอะไรนี่ไม่ใช่ของพวกเรานะฮะไม่ใช่ของสมาคมเราเป็นเป็นมิจฉาชีพที่แฮกเราไปแล้วก็ไปโพสต์ลง ป่วนเฟซของเราก็ขอบอกไว้ด้วยกันแล้วกันอย่าไปหลงเชื่อนะครับ
ตอนนี้ค่ะนอกจากพยายามไปคอมเมนต์บอกแฟนเพจเพื่อที่จะแจ้งเตือนนะคะว่าเพจถูกแฮ็กไปแล้วสำหรับศิลปินรุ่นใหญ่ๆบางท่านอาทศพลบอกว่าก็ต้องอาศัยโทรศัพท์ไปแจ้งข่าวนะคะจะได้ไม่หลงเชื่อค่ะโดยเย็นวันนี้สมาคมจะลงมติกันว่าจะเปิดเพจใหม่ดีหรือไม่เพราะว่าอีกใจหนึ่งอยากจะกู้เอาเพจเดิมกลับคืนมานะคะเพราะว่ามีเรื่องของรายได้จากเพจอยู่แม้ว่าจะไม่มากแต่ก็เป็นเงินสำหรับสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมค่ะ
ลงมติวันนี้ฮะเดี๋ยวนัดกันนัดกันวันนี้แหละนะฮะผู้บริหารมาพูดคุยกันหลังจากไปแจ้งความแล้วก็มาพูดคุยกันว่าว่าโดนแฮกไป